สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อวันนี้ตรงกับวันที่10 14 14บ่15นะครับกับแปลงนะครับ เห็ดเมล็ดพันธุ์นะครับของเกษตรกรฟาร์มรักบ้านเกิดครับพี่น้องครับ กับข้าวหอมแม่โจ้นะครับ90ปีนะครับ เป็นงานพัฒนาของศูนย์วิจัยของแม่โจ้ด้วยครับ กล้าอายุกล้าได้25วันครับพี่น้อง ครับนี่ล่ะกล้า25มื้อเด้อพี่น้อง ครับ อายุกล้า25วันกล้าค่อนข้างที่จะแตกกอดีกีบใหญ่ครับพี่น้อง ถือว่ากล้าถือว่า เป็นกข6นะครับพี่น้องกข6เนาะครับกับสันป่าตองนะครับ นี่เป็นงานวิจัยของเพิ่นนะครับกลายออกมาเป็นหอมแม่โจ้นะครับอายุเก็บเกี่ยว130วันนะครับพี่น้องเป็นข้าวนาปังนะครับข้าวนาปังพื้นนุ่มนะครับอ่อนนุ่มคือกันครับอ่อนและมีกลิ่นหอมนะครับพี่น้อง อันนี้เขาก็อนุรักษ์เลยล่ะครับ ใส่วิธีการดั้งเดิมนะครับโบราณครับพาเห็ดมานะครับ วันนี้ก็จาก มิตรพีตาน้องครับมาซอยกันครับ หันใจบ่รักนี่เฮ็ดบ่ได้เด้ครับพี่น้อง เฮ็ด นานี่ หันว่าสิเฮ็ด นาขายข้าวให้รวยมันบ่รวยดอกครับพี่น้องหันอยากรวยไปเปิดโรงสี ครับ ก็คือเฮาอนุรักษ์ไว้เนาะ เพราะว่า รุ่นหลังต่อมาจังรุ่นผมก็30บวก แล้วมันคนเฮ็ดนามันก็น้อยแล้วครับน้อยลงเรื่อยๆ เงินก็เฟ้อขึ้นทุกมื้อครับ อย่างน้อยเฮามีข้าวนะครับ ไว้ในเล้านะครับเฮาก็อุ่นใจเนาะนี่คือมันเป็นวิถีชีวิตครับ การทำนานะครับไม่ใช่อาชีพครับ เป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ครับพี่น้องครับ กับแปลงนี้ครับกับ คาดว่าร่วมกันน่าจะได้อยู่ประมาณอันแปลงนั้นเสร็จแล้วน่าจะได้อยู่ประมาณ1ไร่ได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวมารู้ ผลผลิตกันประมาณน่าจะ กลางเดือนเมษาน่าจะได้เกี่ยวครับพี่น้อง นับตั้งแต่มื้อนี้ไปปักดำวันที่15นะครับ14 15นะครับคาดไว้ ตามแผนอยู่ครับตามแผนอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งช่วงที่เขาแตกกอนะครับสิเป็นจังใดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยครับกะช่วง เดี๋ยวช่วงประมาณต้นเดือนเมษาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับก็ยังสิเปิดจองเด้อครับ กับหอมแม่โจ้ผู้ใดเขตใดพื้นที่น้ำท่วมนะครับ เอาไปใส่หนีน้ำนี่เหมาะบันยังครับ หันว่ามันน้ำท่วมเอาไปใส่ก่อนน้ำสิมาเขาก็ได้เกี่ยวออกเพราะว่าเขานับมือเกี่ยวครับเขาหมู่นี่เรานับวันเกี่ยวเลยเราอยากเกี่ยววันไหนเรานับย้อนหลังคืนมานั่นคือวันปักดำครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดครับพี่น้องกับหอมแม่โจ้90ปีครับ